สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกันนะครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านั้นเราพาทุกคนไปเที่ยวห้างเซียร์รังสิตแต่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาที่ ห้าง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือประตูด้านหน้าของทางเข้านะครับ ติดถนนเลยทุกคน ตรงด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูโซนทางนี้ก่อนนะครับ เป็นช็อปต่างๆนะทุกคนเผื่อใครจะมาใช้บริการช็อปฝั่งนี้นะ เราเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับเผื่อทุกท่านสนใจเผื่อมีอะไรเซลล์ลดราคาอะไรประมาณนี้นะ คนเยอะมากเลยทุกคน วันนี้ที่เรามาเนี่ยก็คือวันอาทิตย์นะ Custom on Custom on Custom on Custom เจอแล้วครับทุกคน ส่วนลดราคานะ2 ชิ้นขึ้นไปลด 25% ชิ้นแรกลด 20% ใครสนใจนะ คนเยอะนะทุกคนวันนี้ อันนู้นช็อป Uniqlo ทุกคนตรงหน้าเรานู่นนะครับช็อป Uniqlo กว้างนะสาขานี้นะครับอันนี้ประตู8นะครับ G8 ประตู G8 ด้านหน้านู้นก็คือโรบินสันนะทุกคน ผมหาช็อป Cotton On ไม่เจอครับผมทุกคน เมื่อก่อนจำได้นะว่าอยู่แถวๆนี้แหละ หรือว่าที่ฟิลเขาไม่มีแล้วสาขานี้สาขาฟิลไม่มีแล้ว แต่เมื่อก่อนนี้ยังมีนะทุกคน นี่ ส่วนมากเขาจะมีส่วนลดให้นะทุกคน แต่ส่วนลดก็ต้องมาเลือกกันเอาเองนะว่าส่วนลดทุกคนที่เขาลดราคาให้เนี่ยน่าพอใจไหมนะครับใครที่จะมาใช้บริการก็มาได้นะทุกคน ตรงที่ผมเดินอยู่เนี่ยก็คือชั้นหนึ่งของฟิวเจอร์พาร์คนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูฝั่งนู้นเผื่อจะมี Cotton On แต่เมื่อก่อนที่ผมมาเนี่ยก็คือเขาอยู่ฝั่งนี้แหละนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าเขาไปเปิดตรงไหนแล้วนะ เขาปิดไปแล้วมั้งหรือยังไงไม่แน่ใจ จะเข้ามาดูโปรโมชั่นให้ทุกท่านนะครับเผื่อใครสนใจนะ Cotton On นะ เห็นเขามีเซลล์รองเท้ากับเซลล์ทุกอย่างเลยอ่ะเขาลดราคาเยอะมากอ่ะก็เลยจะมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แต่ไม่มีแล้วสาขาฟิวเจอร์นะตั้งใจจะมา สาขาฟิวเจอร์นั่นแหละ แต่วันนี้มาเราไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวลองไปหาดูโซนอื่นเผื่อเขาจะย้ายไปโซนอื่นนะ อันนี้ H&M นะทุกคน H&M ถ้าโซนนี้ไม่มีแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะย้ายขึ้นไปชั้นอื่นหรือเปล่า อันนี้เซลล์ 70% นะครับทุกคน อันนี้ Lacoste นะทุกคน Lacoste ไม่มีโปรโมชั่นนะ อันนี้ลด 30% ทุกคน ด้านหน้า อันนี้มี 15% กับ 20% ทุกคน
13,300 บาทจำนวน1รางวัล กติกาง่ายๆนะคะเพียงลูกค้าซื้อนาฬิกาไซโก้ของเรานะคะจะเป็นรุ่น Cosmec
อันนี้ Adidas
E3 Aston King Seiko นะคะก็สามารถบูชากับ
ช็อปด้านหน้าคือ Adidas พวกเสื้อผ้า Adidas อันนี้ก็เสื้อผ้านะทำไมเขาแยกเปิดช็อปกันนะทุกคน ไม่แน่ใจ เอ๊ะไม่มีแล้วอ่ะทุกคน เสียดายมากเลย โปรโมชั่นเขาลดเยอะมากเลยนะวันนี้Cotton On อ่ะ หมดแล้วอะครับ ไม่มีเลย หมดแล้วครับทุกคน หรือว่าเขาไม่มีแล้วสาขาที่ฟิลอะครับ น่าจะไม่มีแล้วอะ เพราะว่าผมจำได้นะว่าถ้าเขามีเนี่ย ก็คือเขาจะเปิดสาขาอยู่ฝั่งทางนู้นแหละนะครับ ฝั่งทางประตู G8 อะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอะ น่าจะเก็บ สาขาไปแล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ก็คือจะเป็น ตอนนี้ก็จะมีเซต โอเชียนนะคะก็จะมีตัว ที่ลูกค้าตั้งแต่ต้นรู้จักกันอย่างดีที่ แค่วันแล้วก็การนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งของเซฟโอเชียนเขาก็เอาไป
ถ้าเราเดินตรงไปนี่ก็คือจะเข้าทางฟิลแล้วทุกคน
เท่านั้นยังไม่พอนะคะตอนนี้นะคะก็จะมีเซฟบอลนะคะ
หรือว่า เราจะลองลงไปหาชั้นล่างดูก่อนเผื่อชั้นล่างจะมี นี่อันนี้ไม่มีส่วนลดนะทุกคน เมื่อกี้เดินผ่านมานะ ใครชอบก็ลองมาดูได้นะครับ ทุกคนครับ ตรงฝั่งเนี้ยมันคือสเปลนะทุกคนผมขออภัยที่แจ้งตอนต้นคลิปผิดนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันคือสเปลนะทุกคน แต่ถ้าเราเดินเลี้ยวทางเนี้ยไปก็คือจะเข้าของเขตฟิวเจอร์แล้วทุกคน เนี่ยครับ แต่ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือฝั่งของสเปลนะ คือตรงเนี้ยนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นฟิวเจอร์พาร์คเนี่ย มันจะมีอยู่3ห้างใหญ่ๆก็คือ ถ้าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว ถ้าผิดไปก็ขออภัยด้วยทุกคน ก็คือจะมีบิ๊กซีนะครับ มีเซ็นทรัล มีสเปล แล้วก็ฟิวเจอร์นะ แล้วก็โรบินสันอีก โรบินสันอีกนะครับ แต่ศูนย์รวมจริงๆเลยคือฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะทุกคน อันนี้เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราเดินชั้นหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ชั้น2แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูตรงชั้นนี้อีกชั้นหนึ่งว่ามีไหมนะ เอบอย แวน เดี๋ยวเราจะดูโซนนี้อีกโซนหนึ่งทุกคน ถ้าโซนนี้ไม่มีก็คือเราหาไม่เจอแล้วแหละ นะครับ ก็คือไม่มีช็อปแล้วนะครับ ช็อปจะมีอยู่2ชั้นนี่แหละ ชั้น1กับชั้น2ที่เราเดินอยู่เนี่ยนะครับ ทุกคน อันนี้คือชั้นล่างที่เราไปดูมาเมื่อสักครู่นี้นะ เนี่ย ชั้นล่างที่เราเดินไปเมื่อสักครู่ เป็นไปได้ว่าเราจะไม่เจอนะ หรือว่าเขาย้ายโซนแล้วก็ไม่รู้นะครับทุกคน ทุกคนครับเมื่อกี้ผมถามแม่บ้านนะครับเขาบอกว่าช็อป Cotton On ที่ฟิวเจอร์เนี่ยสเปลนะครับฟิวเจอร์กับสเปลเนี่ยมันอยู่เขตติดต่อกันแต่ว่าช็อป Cotton On ที่เขาตั้งมาก่อนเนี้ยก็คือจะอยู่โซนของสเปลนะ ก็คือตอนนี้เขาไม่มีช็อปอยู่ที่นี่แล้วนะครับทุกคน ก็ว่าผมเดินหาทั่วเลยไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินฟิวเจอร์กันดีกว่า โซนด้านหน้านี้ก็คือโซนฟิวเจอร์แล้วทุกคน คนเยอะมากสเน่ นี่ตรงนี้ลดราคานะทุกคน ให้ดูโซนด้านนอกแล้วกันนะ นี่ ใครจะมาก็มาได้นะทุกคน ลดสูงสุดเลย 80% เลยเนี่ย เซล วันนี้วันสุดท้ายทุกคนเอ้ย ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วก็เสียใจด้วยนะครับ ไอเราก็เพิ่งมานะ เพิ่งมีเวลามาที่ฟิลนะทุกคน เดี๋ยวเขาก็จัดอีกแหละนะครับ หมดโปรตรงนี้เขาก็มีโปรอื่นมานะ ไม่ต้องกลัวนะโปรมีเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูโซนตลาดนัดฟิลกันดีกว่าเนาะทุกคน